พาตัวน้อยแสนซนมานาเด้อป้าลุงเอ้ยตู้แล้วสิด่างอย่านางแม่
อืมบายดี ล้างอย่านางก่อน ล้างใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เอาไหมแม่แม่จิจ้อให้มา มา
แกงไม่ก่อน
แม่ตู้ถามว่าขอบใจเด้อวาสนาเอ้ยว่ะ
ขอบใจเด้อ
เธอจ้ากัน
ตู้จ้านะไม่ได้กินแล้วกันนะ
เธอเช้าได้กินนมเย็นๆนะ
อืม
อ่าแม่จ้อให้อ่ะเอามาเอามาแม่มจัน
ทำปีแกงอย่านางวัฒนาปุ๊บ
ตัวนั้นมันเหลืองเลือกทิมตัวนั้นมันงามครับมันกำลังปรุงใหม่
อืม เนาะครับเนาะ
อย่านางบ้านพูนสิมจ้า
อืม
จำไปเลินวาสนายังหลายแล้ว
เออเลยวัฒนาเก่งแล้วนะ
มาได้ไปเหาะครับ
จักน้ำสีก่อนมันงามๆก่อน
อืมอืม บ้านไงเป็ดมันตามหลังในตู้นะ <laughs> ถึกใจ อยากลงว่ะเออให้ประตูอุ้มลงนะ อ่านี่เอา ป้อนตู้น้ำเด้อป้อนตู้น้ำเด้อ เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเออมึงไหนตู้เอ้ยหลานสิป้อนนั่น
ไปป้อนเลยแม่
เชื่อ
ไปหลานป้อนก่อนนางหลายเนาะ
ประตูก็อยากเห็ดเทือนแล้ว
ตาย
ประตูก็อยากเห็ดเทือนหลานก็อยากป้อนไม่ตู้ได้บ่ป้อนบ่ไม่ตู้นะ
อย่าป้อนวะ ป้อนว่าไม่ตู้
เออไม่ตู้บ่ให้กิน
เออไม่ไม่ไม่ตู้มาให้กินไม่ตู้ขับรถเป็น
<laughs>
ตู้เอาเด้อเด้อตู้เขาขับรถเป็นเด้อเด้อ
เชื่อเชื่อ
ตู้เขาเก่งดอกตู้เขา บึ้นบึ้นรถตู้เขา
มันสเล็ดน้ำมันใส่ตู้เย็นดิ
อืม
ประตูยังล้างมืออยู่
คือมาลูกบ่ประตูสิมากินบ่ลูกบ่
ดีใจเด้เนาะ
เออเป็ด ไก่ไก่ อืมอืม ล้างน้ำให้มันก่อนเลย
อย่านางเถียงปะเตี้ย มาคอเด้อพี่น้องถ้าบ่มีแกง
อืม บ่อึดเด้อที่เป็นถุงยางเด้อที่
นี่นาง เมื่อนางก็จับไปหน่อยนึง
อืม
ดูเราอยู่นาเราแกงอยู่อ่าเห็นบ่แม่เห็นบ่
อ่าแพงแน่
ใจน้อยใจแท้
แพงประตูวะลูกว่าอยากแพงประตู
ไปตู้เลยจ้า
บ่บ่บ่มาให้จ้าเราประตูนะ
ไปไปให้ประตูกินไปเอาขนมเนี่ยเอาเอาป้อนเอาไปป้อนเอาไปเรามีเฮงเอาไปเอาเห็ดเมื่อยนะคะ
แล้วขึ้นหลังเฮือนนะที่จะขึ้นหลังเฮือนเนี่ยประตู
เออไป
จะขึ้นมงหลังเฮือนเลย
อื ม
ตู้เราเก่ง
มีตู้มีตู้แล้วก็น้อยใจแล้วเห็ดนะนี่
โอ้ยเราแพงประตูแล้วก็
<laughs>
รอนางเนาะประตูนั่นเต้นเต้นไปเนาะนางรถมีแล้วก็ไปแล้วเนาะตาเจ็บข้องว่าทองมือเราเห็น เต้นเต้นไปหากู
ป้อนแล้วแม่ลูกป้อนแล้วนะแม่นมแมมนะ
เอ้ยตอนรถรถประตูนะ
หาแล้วนะแม่นมนะ
อืม เอ้ยประตูลูกบลูเราไปเอารถ ทางไม่ยาดีมาให้หลานเรา
ขนมแน่ปันไม่ตู้กินแน่ลูก
อืมแล้วกินรถประตูนะ
ให้แต่พอตู้แท้
แต่ประตูกินรถเนาะนางเนาะ
เชื่อ เชื่อ เชื่อ
แต่ประตูกินรถ
เอ้ยคุ้มยังชิมามหลังอยู่เป็นซักผ้า
เออ คุณมาอยู่
ไปเสียต้นมะม่วงสามฤดูผู้ได้มาปลูกให้จำกินได้ชิมจ้า
ม่วง อืม
<laughs> เพิ่นมาที่ใช้นางอะนะ
เอาแล้วน่ะ
ไปซื้อมาแล้วว่าว่าตะ หายังว่าก็พาอยู่
<laughs>
มันคิดนะได้นี่ว่ะ
เออ
นี่ยัง
ซื้อต้นมะม่วง
อืม
มาสาวคุม
อืม พามันเป็นยังพานี่วะ
<laughs> เอามันเป็นมันมันอยากไล่
มันอยากได้เนาะ มันอยากได้แล้วว่าแบบมันอยากได้เนาะ
<laughs> มันอยากไล่ได้อะนะดูเอง มันจะบอกว่าได้นะจะไล่ได้นะ
แบบมันอยากได้เนาะ
มันจะให้กินนะ
แม่ซื้อมาได้ว่าตัวก็เริ่มมา
ก็บอก
อืม
ปลูกเริ่มปลูกเริ่ม ปลูกม่วงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน สิให้สิซื้อมี
อืม
นะ
ได้ลงไปวันนี้ก่อนสิซื้อมาปลูก
อืม
ฮะ ตัวที่ลงบ่
ป้าม่วงไข่ประตูล็อกแท้บ้าน
ตัวที่ลงบ่
ลกนั่นแหละ
ฮะ อยากลงได้
บุกงบชอก็ลกลกเลยนางไง
มาพี่สะมาพี่มาพี่มาพี่
มาพี่กันลูกมาพี่กัน
มาพี่ก่อนจะลงมามาทางนี้ก่อนมาลงทางนี้มาลงทางนี้
มึงแน่ไปตู้ละเฮ็ดยังนี่มึงแน่ไป
เอา
มาเราล่างนี่เราล่าง
ตู้ละเฮ็ดยังนี่นะ
ล้างอย่าล้าง
นี่
มึงแน่แล้วล้างมือบ่
ล้างมือบ่อน
ล่างซอยไป
บ่น้ำน้ำเปียกค่ะนะ
เห็นไหม ล่างซอยไป
น้ำเปียกค่ะลูก
ล่างซอยตู้ไป
อืม อืมอืม
อยากลงบ่
อยากลงไปไปจะไป
ลงเลยจ้ะ
อืมอย่าเหยียดไกลได้นะมาเลย
จะเอาเข่าว่านางบ่เข่าเกลือไก่บ่
ไป ไอ้ มึงเด้อเดือดไกลเด้อ
มันจะเกลือไก่แล้วคือไปเอาไปให้ไปเข่าไปให้หลานไป เอ้าเท่าเดียว หลานเกลือ ตัก
อยากได้อยากได้ข่าวบ่
ตักใส่ถ้วยมาลูก
ฮะ
อีหลาอยู่นี่แล้ว
ดูดีได้ดูดีได้ไม่ต้องไป
ให้ประตูขึ้นเอาให้
ตู้จะคืนเขาเข่าให้นะ
จะจะขึ้นจะเราจะขึ้นนะมันไล่ไก่ได้นะนะจะให้ไอ้สิคบเพิ่นฮะ
อย่าไปอย่าไป บ่เห็นครบกันแล้วไหม
เวลาเวลาตู้เท่านะห้องตู้เท่าว่าเช่าละบ่จ้ะ
ตู้เท่านะ ถามตู้เท่าไป
เช่าละบ่เมื่อยนั่นจ้ะ
ซื้อมากินก็มีแห้งเลยเนาะ
<laughs>
วาสนาซื้อ
เห็นไหม
เช่าเด้อจ้ะ
มากินก็มีแห้งเลย
ไหน
เฮ้ย
ยังกันจอกนะ
ออกมานะแม่ทำอยากได้นะออกมา
เอามาซะ ไป
ออกมาพี่
มีให้แล้วนะเอาไว้ลูกอ่ะ
อู้ยจะสิปีนเฮ็ดยังอะนะออกมานะแม่ลูกออกมาไหม
เอา
เออ
เอายังไปฮอดไปเลยไปฮอดไปเลย
เดี๋ยวผู้ตู้เอาเข่าลงมาให้ได้ เดี๋ยวผู้ตู้เอาเข่าลงมาให้เกลือแป๊ดเกลือไก่ได้ มึงไงเป็ดเอ็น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 อยู่นะ
เออเก่งมากนะ จีเบิดได้ทำกะกูชีมันนะกูก็เอา
ดูเกลือแล้ว
ชีมันก็เอา
เป็ดเอ็นเอ็นเอ็น
ชอบน้อยนุ่งหนังเนาะเอา
เอาถอดมันก็เอาได้เนาะ
ตักเอาเข่าแล้วเบ้า
สาวพันคือเก่าติ
อืมถ้าคัน
ชอบหน่อยกะ
ตักเอาเข่ามันเบ้าไว้เลยฮะไปขวบ อืม ดูนะ
มันบาดมือไอ้ดอก
เอาก้าวให้เปลืองแล้ว
เห็ดย่างของประตูนะ
มันบาดมือเนาะ
บาดมือเนาะ
จริงเนาะ
ตักลายเติมได้ตักช่วยพ่อมัน
นะ
นี่จะน้ำเต้าในสายน้อยอีกนะ
เฮ้ มือเป็นย่างมือแล้วมึงหาให้ปลาลุงมาไงมือนะ จะจับช้างขึ้นกระตุกน้อยเลยอย่าจับลูกสายไพ่นะ มันน่ะน่ะใกล้ใกล้ข้ามบ่อนะใกล้บ่อโจมบ่อนะ
อืม
นี่ตัวใหญ่นะ ที่ถามมาเกลือเป็ดพี่ลูกแน่หนามันลงแน่มันอยากกินน้ำไม่ตู้นะมึงแน่กูกราบกูกราบกูกราบอยู่แน่มันคอกินน้ำตู้นะแน่นะมันจะชัวไปตู้เลยนะ มันนะแม่มามึงนะแม่
เอาเอาเอา
ขนาดประตูเอาเข่ามาให้พี่
เอาไว้
มาเกลือพี่ไป
เข้าไป
เกลือวันมันแปลนมาเกลือวันน้ำไม่ตู้พี่ได้
เดี๋ยวคุณเด้อเอามาไว้นะ เห็นไหมมา
มาอยู่เดียวบ่บ่เฮือนบ่ใครนอนเฮือนได้
จักละ
แต่ไป
แน่มึงอยู่รักมันห่างมันอยู่ในเฮือนผุนเนาะ
ไหน
อืม มาไว้ท่านจะไปหรอกแต่มัน เอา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 
ตู้เมื่อ เมื่อชวนกับบ่มา
เอา เอาไว้
เอาละแม่เอาละแม่ เอาน้ำตู้นะ
เอา เลือกเลือกเอินมาลูก
เอาเกลือละแม่ลูกเกลือละแม่
เห็นไหมนะ ของลงละเออของวันเดียวได้ค่ะ
โอ้โหวงเดียวแท้นะเบิดแล้วนะย่อขึ้นก่อนย่อขึ้นอุ้ยถอกบาทเดียวเลย
แล้วแล้วมันจะแห้งตัว
กูอ่ะ กูอ่ะ
มันจะแห้งตัวแล้วแบบเนาะ
เอา เอา
อ่ะแม่ลูกของแม่อ่ะควักควักควักมาดิ
เอาจับอ่ะเอาจับเอาไหมอ่ะ เอาถอกลงถอกลง
ควักมาดิ ของลงเออ อืมอ่าต่อ เป็ดบางวาสนาเบิดแหละนี่ เออเดี๋ยวแม่จับตัวนั้น
เฮ้ยจับอยู่ค่ะจับเอาอยู่ค่ะ
จับแม่จับตัวไหนนะ จับตัวไหนล่ะ
จับอยู่
อืม
จับอยู่
ญาติบ่ลูกว่าญาติบ่เอออีหลานน่ะญาติ
จับลงไป จับมามามา
เอออีหลานน่ะญาติบ่ลูกบ่จะญาติมันบ่ลูกบ่
จะย่านบ่
จะญาติมันบ่จะญาติมันกินแข้งเจ้านะ
ย่านมันตัวมันแมงตัวมันมาตอบว่าเดี๋ยวมันให้ดูสิ
อ่ะ
ถอกลง
ถอดลงนะไหม
ถอกลงไหมลูก จะญาติมันเห็นแข้งน้อยเจ้าบ่
เริ่ม เริ่มเริ่มจะเริ่มจะอันนั้นมาแล้วบ่แม่
ฮะ
เริ่มจมมาแล้วบ่
เออเริ่มจบมาแล้วบัด เออถอกลงละ เออมืออีหลาจิตบ่ลูกบ่
เสียนเสียนอิหยังเนี่ยปักหน่อยนึงอ่ะอีอยู่ว่าติดเมียนติดเมียนวะ
อืม ติ อ
ติดเมียนื
มตีเวียนบ่ลูกเนาะ
จังบ่เห็นวะ
จังบ่เห็นติดไว้ลูกละ
บูบูอันนี้
เก่งเนี่ย <laughs> เก่งได้หมวกบูเลยติ บ่ล่ะ
เคาะลงไหมลูก
มาขอลงละขอลงมาขอเออขอลงเออถอกลงเออถอกลงให้ไก่ตัวกินละ
ฮะ
ไก่เตี้ยตัว เตี้ยตัวครับ เฮ็ดมันคือเฮ็ดคือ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  ไหลลงว่ะ เออเหยียบขี่ไปลูกละ ขี่เป็ดขี่ไป ไม่น่าขี่นะ ขี่ไปแล้วนะเออเจ้าอย่าเหยียบเลยลูกเด้อ ขี่เป็ดนะลูกเด้อ พักจักขนาดเอ็ดมาเลย อืมอืม อุ้ยอุ้ย
เอาออกให้ร้านได้ไหม
เอามาแม่เอาออกให้แม่เอาให้ แม่ออกให้ลูกละเออ
เอ๊ะ
อืม มันห่อนแล้วมันจะเอาออกเลย ท่านลูกผู้ท่านให้กิน
ตัวหนึ่งก็อยู่เทิงเพื่อนน่ะหมอมือเลย บอกว่า แม่เป็นแล้ว
อู้ไก่ตอกนี่ยังบ่ไข่บ่ไก่ตอกนี่
ยังอยู่ละ
เจ้า ไม่พอแล้วไปจักเราไปแม่
จับมานะจับมาจับมาไป จับอยู่ฮะ
เอิ้นมันกุ๊ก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 ขี้ดอกเด้อ
แพ้บ่ แพ้บ่ จับมึงดูฮะ
จับดูสิ
ช่างอยู่ได้ฮะบ่บ่ไข่ได้ไก่เอ็นเป็ดนี่กะ
เป็นอีหลาตัวนี้ชี้เลยว่ามันเธอตะกี้
นี่มันเคยอยู่เลยฮะยังยังบ่ไข่อยู่
อืม
มามาตู้เสือเมียนนะยันบ้านมือว่านั่งนะ มาตู้เมียนนะเออ
อืม นี่บาดมือ ยามันบาดมือลูกเด้ออืม ยามันบาดมือหน่อยเด้อเด้อ อืม จริงแหละนางวาสนา
ตู้มาแล้วก็ล่างเมียนได้อะนะ
อืม ลากมันได้แล้วก็ใส่ตู้
ไปไปวันหนาวมาอีก
เออ
หลายครับ
กินทะเลเบิดมาอีกฮะ
อยู่อยู่บัดป้ายังสิลายแล้วเอามือ
เก่งอ่ะอ่ะขนมอ่ะ
อย่านางจะสู้นะ
อ่ะขนมสิ
เจยังแต่
อืม
ใช่นิดหน่อยนะคนนี้ก็ไม่ต้องเจ
ไม่ใช่ไร
ใส่ละลายด้วยนี่มันเป็นยาเย็น
แม่งนะ
บ่แพ้ท้องแพ้ใส่
เอาลูกอ่ะ เอานมเนี่ยอ่ะ ไก่นะยามันดอก
ชักก็คือถอดเกิบมันนะ บ่ละ
เออจะถอดเกิบบ่ลูกนะ
ถ้าก็เหยียบขี่เป็ดนะ
ขี่เป็ดก็ฮะ
มึงนะ
เป็ดหลายช่ำน่ะ
ใส่ไหมลูก บ่ใส่บ่
ฮะ
อยากเหยียบแบบนั้นบ่อยากลองรสชาติบ่ ลองธรรมชาติบ่ เหยียบขี้เป็ดขี้ไก่บ่ลูกบ่
เจ็ดบนในเจ็ดกี่ไก่บนนวลคือเปิดว่าว่าติ อ่าเก่งเก่งเก่ง อืม อืม
อ้าเด้ออ้า
ไปได้มันทอนเด็ดนะ
เด้อเห็นยังนะ
ทอนเด็ดนะ ทอนเด็ดทอนเด็ด
อย่าไปลูกอย่าไป
ไป
ใช่ละไข่นี่นะเป็นไข่ดี
พักได้ถึง
มันต้มมีรสไข่บาดไข่นะ
ต้นมันยังลาย
เห็นสีเลี้ยงลูกได้
ยากเลย
นะว่าเนาะ
อืม
ถังมันชอบมึงไงหูหัว
วะ
อ้าวเหงาเหรอ
ให้ข้างห้างไหนสะไก่บาดไข่เอาเมื่อต้มกิน
เฮ้ยทางกลางอ่ะ
นะว่าเนาะ
อืม
มันต้มมากอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ดีใจบ่เอ้ยนะดีใจบ่เอ้ยนะ
โอ้
คอยย่างแน่มึงไง
เอาเฮ้ย ที่ได้ไปใช้นะฮะเตะไม้ตู้เด้อ
เดี๋ยวใกล้ใกล้มาให้ลูกเด้ออย่าขี่เป็ดได้หลังๆนะนี่นี่ข้าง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 นี่
เห็นบ่ขี่อ่ะ
เห็นบ่ฮะเห็นบ่ฮะ
เฮ้ยมันขี่เป็ดนางเลย เป็ดขี่ไก่ เบิ้งไปตู้ขี่ปัดเบิ้ง
เห็นบ่ฮะ
โอ้ปีนี้สิได้กินมังนอดน้ำไม่ตู้แล้วปีนี้เนาะวัดเนาะไง
ไปเห็นบ่
มันขี่เป็ดหมากบอกที่เบิ้งไปตู้ขี่ปัดไปเด้อ
ได้กินมังนอดแล้วนี่นะ
จัดหลักเด้อ
ก็มังนอดน้ำไม่ตู้ยอด
มันก็อยากลามาหางานนี่นะมันมันอยากลาเบิดไปแล้วนะ
ยอดใหญ่ช่ำเนาะวัดเนาะ มันบ่ไปข้างนั้น
บอกกับรดน้ำมันกับรดน้ำมันกันจะได้กินอยู่น้ำในเครือมันไม่ได้ตายเลย
เออ
มันลามในเครือหนึ่ง
โพดน้ำมันกลัวเจ้ากับน้ำบ่ชื่อเล็กๆก็ได้
รดน้ำมัน ไม่ได้ขุดมัน
เออหน่อยมันก็เป็นหมากไงแม่เอ้ยนะ
อืม
ทับตีนได้หรอ
เดือนห้าจะมันทุกก็ได้กินแล้ว
โอ้ยไม่แม่ก็บ่ให้แม่เอาได้ไหมบ่เอาอีกบ่ให้อีกได้เนาะพี่ให้
ยังละ
ไอ้ตู้เนี่ย
ประตูเพิ่น
เออไปหาประตูเออเออกวนละนี่มันว่าไม่สร้างไก่ดูเด้อ
เข้าใจเข้าใจ เรื่องแรกยังเจ็บตัวนะบ่
แล้วนั่งไผ่แล้วนั่งได้เนาะ
เพื่อนหมดแล้วนาง
ไหน
เออเออเออมีเป็ดนะลูกอ่ะเออเออปัดเขา
ไหน
เออแม่ตู้ปัดอะไรนะ
ในลูกอ่ะ ปัดเขาในลูกเด้อจะบ่ายมันเด้อเอ๊ะเอ๊ะอยู่ลูก
มันควันน่ะลูกล่ะ
ปัดนี่ลูก เออไปหากินตรงไหนนี่
เห็นบ่เป็ดมีตู้มันถ่ายกินน้ำตู้
มาไทยร้านกูเหยียบขี่นี่ ตั้งขวงเลยโย ขี่กับอื่นตรงขี่ได้
ตั้งดื้อดีหลานมีตู้นี่มากคลวกหันคลวกนี่อันนี้
คนจะดูซื่อๆ
อืม
คนดูบ่ อย่างนั้นจะไปทุบยังมานี่
จะไปชุกย่างไห้ประตูวะนี่
ตู้ชูก็ได้กินเลยเจ้ากินแล้ว
ทุบยังไงอ่ะ ทุบไป
ชุกไปใช้
ทุบไปใช้นะ มันทุบยังไงได้หรอก
อย่าจับขี้ดินนะขี้ดินนะ
ต้องไงตู้จะเปิดน้ำจะหาไหนงัวกิน
อืมจังหน่อยประตูเปิดน้ำใส่วะ
มาง่าย งานงบสู่ภาพนะ
วืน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 อ้าดะอ้าดะ อ้าดะ อ้าดิดะโอ้โห
ไปหากินได้จังมา เอ๊ะดูตัวนี้นี่เบิ้ง
ไปไล่เป็ดน้ำในตู้ไปลูกไป
ไป
ไปไล่เป็ดไป โอ้ยนั่งฮอดไปทุที่เพลนบาท
เออ
นั่งไปทุที่บาท
ยังไงยังไง
<laughs>
เฮ้ย
น้ำมัน
ตุกพริกแต่เด้อเด้อ
มาป้าน้ำในตู้เป็นยังอันนี้บ่ มาบ้าน
โอ้โหครับเจ้ ให้ตู้ได้ออกกำลังกายเลย
<laughs> เห็นตู้ออกกำลังกายนี่
ขึ้นไปเข้าไปตัวน้อยกดยาลูกสองเม็ดลุกมึนเลย
อ้าหมักพริกในตู้เป็นมากแล้วนี่
อ่า อืมอืมเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวไปทำมา
โอ้
เอาคนทางลุกต้องหาไม่หา
คงดินละ ดินแนวบริด
เฮ้ยบางไม่เสียมาลงไง
โอ้ย ได้ของดินไหมบ่นี่
เอ้าเฮ้ยเห็นแห้งแห้งอ่ะเนี่ยเราไปทำนั่นนะ ทุกแต่เราจะเห็น
ฮึบ โหสุด
ทำให้บ่ได้
โห นี่คือจอมยุทธเด้นี่วะ
คนเก่ง คนเก่งว่ะนางบ่
และบ่อยให้ดินธรรมชาติกันนี่แหละ โห อีหยังแปลกหูแปลกตาแล้วแม่เราอยากดินเบิดรถ โห
อ่าน
โห
เก่งเก่งลูกบ่
โห
เก่งเก่งเก่ง
โห
วาสนาคนเก่ง
เอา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 ปากแตกไงเนาะ ดินนะบรินนะลูกเอ้ย ลงมาลงมาลงมา
ไปขึ้นไปยังนั่นนะ ลงมันลุมไหม
ห่าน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 เฮ้ย
หาหน่อยเอ้ย
คนเก่งคนเก่ง
น่ะเป็ดมันแน่มันแนมถ้ากินน้ำเจ้านะ ไล่มันดูไล่มันดู
ไปว่า
เออไปอาบน้ำแม่สิหรอ
เออ
มินเด้สิหรอ
อืม
<laughs> มินเล่ไปอาบน้ำแน่สิหรอ
เอาน้ำมันงามไปดิบ่
บอกแม่เป็ดนะไปอาบน้ำแน่สิหรอ เออห่านขี้อีกแล้วเป็ดนี่
ไป พี่เอ๊ะ
ขี่ไปเลยบอกอยู่
มังเหยียบมันเนอะ
เป็ดนี่ขี่ด้วยแท้เป็ดนี่ แม่ไปตู้แล้วปัดจะเป็นนะคุณอ่ะ
ก็กินเลย ปวดลงไปเสาขี่หาเรามันดู มา ต้มได้ลูกต้มได้ลูก
อย่าจับเลยลูกเด้อ อย่าจับของตู้เลย
ตัดมือเด้อเด้อ ตัดมือปุ๊ดเด้อ
บ่จับกระยามาตู้สิเก็บเรียกมันนะ ตู้ยาเห็ด
ใช้เพื่อนผู้ตู้หอดใส่แล้วใช้คือปูห้างแน่เลย
ตากมันได้ซื้อท่านปู
ท่านได้ปลูกจากนี่นี่ยังให้เอาไม่ไม่
ตากแม่นชื่อบ่ยังไม่ได้ตอกอย่างชักแผ่นบ่
บ่ อืม
หลังคายังไม่ได้มุง
มาไปกินที่โน่นนะ
หลังคายังอยู่ซีโน่เหรอ
อืมมา
พอวาสนามาพาไปซื้อกระเบื้องนะวะ
อืม ข้าวมันน่ะนะข้าวแพง
ก็เบื้องเก่าชาแผ่นเจ้าว่ายำเตะน้ำนะ
ยังบ่พอ ยังแตกทำอะไรยังซาวเพน
มันเหลือมุงตัวกระเทิบมันนี่เลย
มันเหลือบุ้งกระเทอะนี่ได้ดังอยู่มันหักมันแตกเลย
ยัง ยังชาแผ่นอยู่ที่ ชื่อเพิ่มอีกก็ สามสิบสี่สิบสี่พอแล้ว
อืมไม่สบายมุงเมืองก่อนนะคุณเรียกพอวัฒนามา
ไม่ยังเลย ฮะ
มุงก่อนได้ภายหนึ่งกาบ่พอสบายกันหนักภายนึง
ฮะ มันก็จักอยู่นะ
บ่จักเลยว่าบ่ทันมุงสิจัก บ่ทันนั้นตัวนี้
มันเลยนะ
ตั้งมาอยู่ซื่อดีนี่
โอ้ยอยู่
จอมยุทธเลย
เนาะนาง อ่าที่ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยขี้
ขี่อีกแล้วโอ้ยไปตู้ปัดไปกินนี่เนาะนาง
บ้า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  เอาลูกกู เจ็บบ่ เจ็บสมบัติบ่นะ
อ่า อ่า
บ่ให้
มันก็อืม
อู้มึงแน่มันยังน้ำหัวมันน่ะลูกกระปูดกระปีดแท้น่ะเป็ดนะ
จับมาปะ
อืม
ลาบเป็ดแซ่บๆเลยมันเนี่ย
นี่ก็ว่าจริงนี่นะ
ทองดาบมือ
ลากินให้ได้ยาก
ฮะ ซื้อตลาดแล้วจำอยากอะ
อยากลากินให้ได้
เอ อ
มันยังตัวผู้อยู่
เบิ่งล่มแล้วลูกเด้อ
มันตายแต่ตัวผู้
ตัวผู้เปลืองห้ำที่เราบอกอยู่
และมันอยากตอดหล่าว่ะนะ
นะ ฮะ
มีคนชื่อขายแล้วผู้จงไม่แต่ขามตูพ่อ
มันจะกินน้ำแล้วนะ เออ
ตัวไม่ติดตัวแม่ก็ตัวผู้สองตัวพ่อ
มัน โอ้
มันจะกัดหีบ่นางบ่
คือหยอกมันบ่ คือหยอกมันบ่
กัดหีคนได้
มันกัดโมเลยนะมันกัดโมหาไก่กับพ่อไก่นะ
ไก่กับพ่อไก่ไก่ก็จะกัดหมู
เออ
ไก่ก็จะกัดหมูนาง
เตะมันเนอะ
อืม
ติเตะมันหนีแล้วนะ
อืม
ติเตรียมแล้วเออ
ติ้วติ้ว
โอ้ เตะมันหนีแล้ว
เก่ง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 
ไล่มันไม่เชื่อเชื่อสิหรอก ไล่
เออ
มันเบิดแล้วบ่ตัวนี้นั่นนะ
ไล่นะแม่ลูกมาสิตอดเจ้าเลยนะเผื่อไก่ข้างหลังนะข้างหลังนะเชื่อสิดอก
เชื่อเชื่อจะลุกไล่ไม่ไล่ไก่นะเชื่อเชื่อ
เลี้ยนมึงอยู่หันแล้วบัดมันยามไปกินไง ไปสิได้ดิ
วาสนาสิเกลือวะได้ติ
อ๋อมึงไงมันมัน
ยาม
มันอะ
มันยากมันยาก
อยาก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 มันอะ
เออมันยากเลยนะ
มันอยากเลย
ยากมันดอก
มันอยากวาสนาได้อืม
หานะ เจ้าว่ามันสิญาติเจ้าบ่
เออ มันสิยากไปจังดิ
อืมอืม
จะก็ถือหันถือนี่แห้งแรงลัดหน้าลัดหลังเจ้าอยู่หันละ
อืมเก่งมันแหละ
พวกไปหากินสิได้ละ ไปคือกัน
โอ้
อยู่อยู่เนาะเดี๋ยวบ่ได้อยู่ซื่อๆโอ้
ดุมันแหละ ดุอ่ะ
โห
ตากะไว้ทำตากะว่าอยู่โอ้ใหญ่หาหน่อไม้เก่งมันแหละดุแท้
ปิ่น
ไปเลย
ไปหาหน่อไม้เก่งนะหยอดใหญ่แล้วจับชั่วแล้วแหละนี่มันนางบอก
ไปแล้วไปที่ให้นะ เมือง
มาหน่ะแม่มาหน่ะแม่
ไปใช้อีกนะ
ไอ้อะ
มาพี่ลูกมาพี่
เฮ้ยไม่นะ
มามา
มาพี่ได้มาพี่ได้
มาดูมา
มาเด้อมาเด้อ
มามา
ฮะตะก๊อกตะก๊อกมันวะ
อืมรับมาให้ตัว
บ่จับลูกสายไพ่นะ
นะบ่จับบ่จับบ่จับ
อืม
มึงแน่เป็ดนะมันแน่มึงเจ้ามันอยากอื่นมันเจ้าอยาก
อืม ว่าน้ามันน่ะมันถามเนี่ย ว่าน้ามาเกลืออีกแม่วะได้หา
จับกาบเสียว
บ่จับบ่แพ้กันเนาะนะนะ
จับกาบเสียวดุห้องมันอยู่
มาเกลืออีกแม่ว่าน้าวะได้
เนี่ยไปไปได้หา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 
หายังนะบ่ได้มีหยังไงลูก
ตู้ไปจังได้บ่ได้ย่อเบิ่งมันบ่ไปสิได้
หมดตู้จะมาจากวันจับมันก็หนักนะ
มันหันนักแล้วหาบอลนะยังกินอยู่เด้อบ่มันกินอยู่
ก็บอลก็ไม่ได้นี่กันไม่ได้เอามาคนตก อยากไม่บอลนี่กัน
เออใส่หมวกบ่ มาพี่มาพี่
ให้เมื่อมากล้วย มันตื่นนะกล้วยลำมันมาพันมันกิน
นี่ลำมันมีน่ะ บักตึงมันหอย
ทุกว่าหมวกอะลูก
หัวเงาผู้หมาหัวงาม
มันสิไล่จับ ฉันสิไล่ละมื้อนี้
แม่ตัวนี้ได้เปิดควันในวะแต่ก่อนนี้ตัวนี้น้อยนะเยี่ยงนะนี่น่ะมันขี้ไล่ฟองว่ะมันใหญ่อยู่มันขี้ไล่นะมันงามเนาะ
อ๋อบักกุ้งไม่ตู้กันใหญ่แล้วว่าเอ้ยซ้ำสิตำบัดนี้
ใหญ่เนาะ หนึ่งดอกแค่กันวิทย์เอาสองสามงานหนึ่งเช้าหนึ่งเต็มกระทัง
มาพี่ลูกว่าพี่อย่าไปบนไม้ปลูกจุกจิกนะ
ลาย
ไปแล้วนะ
ลบเลยนางลบกันเด็ก
เดี๋ยวจะปักกันห้องเนาะยอดอยู่แหละ
แม่ไปซักขูดหนักนะมือเจ้าบอกนะ
จักมันห่าวมันหยังนะถือหยังหน่อยหนึงสบาย
มายังถือมือไหน ฮะ
น้ำมือแน่บอกประตูดู
มายังน้ำมือน้ำมือน้ำมือ บ่ ยังติดมือน่ะติดมือน่ะ
นี่นะมือมือติดนี่นี่นี่มือเจ๊
อันนี้
มือเจ๊
ไปจิ้มแขวให้ประตูบ่
ขี้เหงื่อขี้เหงื่อขี้เหงื่อนี่ขี้เหงื่อมันคือเขา
จิ้มแขวให้ประตูบ่
เขาเทเขาตา
แม่หนุ่มมีกินบ่ได้
มันยังติดมือมันยังติดมือมันยังถือเนี่ยหืม
มานะ
บอก
มาจักงะ
ติดยังมือน่ะ
อืม มาบอกมาต้มมันกินกระตุ้ยแล้วหมดเพิ่น
เป็นยังไงบ้าง หืม คนไปดูซื่อๆนี่ เอ้า
มีแต่ขี่นกเบาะรถกัน
อืม
จอดไว้ในเฮือนแท้ได้นี่
ตกหลายจริง
ใช่มันยังรถหนังทับเนี่ย
อืมทับแล้วนะอืม อืมทับได้ลูก มันเตะไปซะ
เตะดีใจบ่
เตะได้ดีใจ นั่นน่ะบอกว่าใกล้ว่าอย่างนี้เมื่อกี้แป๊บเดียวเลย
มึงเนี่ยบาดมันขี่ใช่ไม่ตู้อีกแล้วคุณน่ะมันเผาไม่ตู้อยู่น่ะ
โลคืออย่าง อืม หยุดเลย อืม
หืม
เออมันกินน้ำแล้วนะ
มันจะไปมันกินน้ำยามันดอก
ให้มันกินให้มันกินด้วย
มันกินน้ำยามดอกล่ะ
ให้มันกินแล้ว
ยามดอกมันละยามดอก
มาลูกมา มันแดดนะมา
มาเลยมาเด้อ
มาได้ตัวเมย์นะ คือว่างานกันเนาะ งานใครเนาะ
มันเจอกันไปแล้ว
อย่าจกเด้ออย่าจกเด้อน้ำเปื้อนเด้อ
มันเปื้อนได้น้ำที่เป็ดได้นะ
เยะน้ำขี้เป็ด
ต้องบายแล้ว
กี่เป็ดนะนางมาพี่มา
เยะ
มันต้องบายแล้ว
มาลูกมา
มาแล้วอืม โอ้คอยย่างเลยก็เห็นแล่นรถแล่นได้นะ
คนเก่งคนเก่งคนเก่งถึงแล่นถึงแล่นก้อนกะล่ะล้มเลยลูก
โอ้โอ้แล่นไปใช่น่ะ เฮ้ยสาวดำเฮ้ย จกข้างนั้นจกข้างนี้
มาไหม
ตู้พาทหารน้ำไม่ใช่ป่ะนี่บ่เก่งมาจากเนี่ยนะนอดนอดน้ำไม่น้ำไม่จักบ่นางบ่แต่เงินน้ำมาเงินเงิน แต่เงินน้ำมาเงินเงินเราอะน้ำไม่ในไม่ตู้จักบ่นางบ่ บ่นาง น้ำไม่ในไม่ตู้อ่ะ
เออหน้าเออหน้าเมื่อเขาโรงเรียนได้หมดนี้เนาะ
เลยน่าไปให้
เอ้าบ่ได้คือโรงเรียนบ่
โอ้ยตามมือมันแหละ มืออยากไปก็ไป มืออยากไป
มือน่ะแม่มันอยู่มันก็ไป
อืม
มันยังให้ค่ายังนะ
แม่ไปให้
หืม
มายังบาดนี่
ยังล่ะเออมันยังคานะ
เออบอก
พาขายบุแขนเพิ่น
เก่งเก่งเก่งจริง
ตัวขี้ดื้ออะ
คนเก่งคนเก่งเลย
เฮ้อ จกหันจกนี่โย
บอกไปว่าไปหาหน่อไม้นี่เก่งแท้นี่บ่นางบอก อีลำนะ อีลำนะบอกอีลำนอน จะไปเหยียบมันดูหลักกี่เป็ดอะกี่เป็ด
เย้ ขี่ใหญ่อะ
กี่เป็ดดูหลักจะไปลูก มาลูกอย่ามาแม่ตู้ไว้แม่ตู้ไว้
จากอยู่กี่มันก็บาย
มันจับเกือบ
จะไป
มันจับเกือบ
อืม ขี้เดียดนะลูกเด้อ
จับเกือบเพิ่น
อืมขี้เดียดนะลูกเด้อ
บุปีนนะลูก
ตกเลยลูกล่ะ มันเงืงับได้ลูก เงืกระเงืงับเลย
บักซีก็ ความงามเด้บ่มีหกทัก
บ้า
นะ
ไม่พักเดียว
นี่บ่ว่า
อ่อนเลยแท้
ถ้าเราเป็นดิแม่
เนี่ยว่ามันทีโทษได้
อืม บ้าที่ ได้กินไร
ที่สำหรับพี่น้องและผู้ช่วยก็จะขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อน
อืม นั่นนะจะ
เบิ่ง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมและปลาลุงเลย
ไปลูกหลานจะไป เออมันมันมัน
เอออย่าบายมัน
แลน
ตาม
อย่าบาย
หันแลนนี่วาสนาก็ชอบใจใหญ่เลยมื้อนี้ดีใจ
วัดนาได้น่ะกินน้ำบ่วัดนาน่ะ เออ เต็งบ่ยากว่าสิลูกเต็งบ่ยากเด้อ
หัวซึกสะอื้นดีใจ
อืมกินโนโตน่ะ
โอ้
ใจ
บอกกับเป็ดโอ้
เมื่อพูดเปิดเปิดบอกกับเป็ดมั้ง มันอยากมันกินแล้วเลย
ยาวันมันกินน้
อืมกินน้ำเลิกเลย
โอ้
เปิดมันกิน
บอกให้เป็ด
บ่บ่
ห้องน้ำมัน